ครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวสุวัฒน์ภูไทกุดหว้าครับ มื้อนี้ได้บวชมาใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับนี่บวชน้องใส่ครับ อาจารย์ซ่อมครับ อาจารย์ซ่อม บวชเพิ่นครับ ผมสั่งเพิ่นเอเธอร์ครับ ดวงนี้นะครับ ราคาสบายกระเป๋าครับพี่น้อง เบ็ดเสร็จ ทั้งกระบัง ทั้งบวช ตกอยู่ประมาณห้าร้อยครับพี่น้อง ตกอยู่ประมาณห้าร้อย นี่ครับนี่ครับนี่โอ้สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอดครับ นี่ครับงามบ่ครับนี่ งามบ่ครับ สุดยอดครับ ห้าร้อยบาทครับพี่น้อง ห้าร้อยบาทครับพี่น้อง แถมกระบังพร้อมเด้อครับห้าร้อยนะ แถมกระบังพร้อม คันได้ตะวดกับประมาณ สี่ร้อยครับพี่น้องคันได้ตะวดถึงละสี่ร้อย คันได้กระบังนำเป็นห้าร้อยครับพี่น้องเป็นห้าร้อย เดี๋ยวขั้นสนใจผมยังละ ทิมเบอร์โทรเป็น ท้ายคลิปด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวทิมเบอร์โทรเป็นท้ายคลิปเราเถอะพี่น้องสนใจเนาะ สนใจจะสั่งจองจะซื้อเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมยังละทิมเบอร์โทรเป็น ทิมเบอร์โทรเป็นท้ายคลิปด้วยครับพี่น้อง มาผมเรามาลองเขาเบิ่งครับพี่น้องมาฟังเสียงเบิ่งว่าเสียงมันละเป็นอะไรครับ โอ้ม้วนครับพี่น้องสุดยอดสุดยอดครับเสียงดีครับพี่น้อง หาไม่ได้อีกเลยครับพี่น้องราคานี้ แล้วก็ โวดสายกุดวาเนาะทางกุดวานี่อึดอยู่เลยครับอย่าอึดผู้เอ็ดครับพี่น้อง มันจะอึดผู้เอ็ดละครับเดี๋ยวนี้นะ กะที่ยังยังเนี่ยก็คืออาจารย์ซ่อมนี่ครับที่เพิ่นเอ็ด สืบทอดสืบทอดจากอาจารย์ผู้รักผู้ใหญ่เนาะบรรพบุรุษสืบทอดเว้นเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นยังเอ็ดเนี่ย แต่เพิ่นก็จะเอ็ดง่ายอยู่เด้อครับ คันมีสั่งสั่งพิเศษนี่โอ้เพิ่นจะเอ็ดง่ายครับเนี่ยว่าแล้วเพิ่นก็ธุรกิจเพิ่นก็หลายเนาะพี่น้องเนาะธุรกิจเพิ่นก็หลาย นี่ครับนี่ แต่กระบังพร้อมครับนี่โอ้สุดยอดเลยสวยครับนี่ สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่ครับนี่ เอ้าเนี่ยกระพายเลยนี่พี่น้องนี่ เข้าไปหั่นไปนี่เนาะ ย่ำอย่าไปเป่าเนาะ ไปเลี้ยงควายเลี้ยงโง่เนาะพี่น้องเนาะแนวว่าละ ไปหาเลี้ยงควายเลี้ยงโง่กระพายไปน้ำถือบวชไปน้ำนี่เป่าไปน้ำนี่พี่น้องนี่ ซ้อม ซ้อมไปน้ำเนาะฝึก สมัยแต่เก่าก็ผมกันแนวนี้เนาะ หัดฝึกฝึกบวชใหม่ๆนะครับพี่น้อง หัดฝึกบวชใหม่ๆถือบวชไปน้ำไปตามทุ่งตามท้าไปให้ไปหน้าเฮานี่เนาะกระเป๋าไปเนาะ นะผมลองว่าเป่าให้ฟังอีกลายหนึ่งนะครับเนาะเป็นลายเนาะ ว่ามันเป็นอะไรเสียง โอ้เสียงห้องดีครับพี่น้องเสียงห้องดี เป่าเมื่อยครับน้องมิกก็ได้เป่าบวชไม่ได้เป่าแต่หึงดิ้นแต่เบียดผมกัน อากันสนใจนะครับเด้อสนใจเดี๋ยวผมจะที่เบอร์โทรเห็นท้ายคลิปเนาะ ครับผมบ่าวสุวัฒน์ภูไทกุดหว้าก็ ขอลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ